สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
กับเต็นท์รถ AK คาสาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ รับรองว่าเรามีทีเด็ดมาให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผมคันนี้
ถ้าเรามีโอกาสไลฟ์เราจะไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ
ครับผมวันนี้เราเอาตัวใหญ่มาบ้างพี่ตุ้ย
ใช่ครับ Mitsubishi
นี่เป็น
Pajero Sport นะครับ
ตัวนี้เป็นตัว GT Premium
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ชุดแต่งจากโรงงานนะ เป็นชุดแต่ง Elite จากโรงงานมาด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ได้ชุดแต่ง Elite มาแล้วก็ของแต่งมากมายเลย
ถูกต้องของแต่งมากมายออปชั่นเยอะจริงครับตัวนี้
พิเศษ ครับผม ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของขับ 2 เลย ออกใหม่ตอนนั้นราคาอยู่ที่
400,000
1,470,000 ราคานะเช็คได้นะ
ใช่ครับผม
อันนี้ยังไม่รวมพี่ตุ้ยมี ducktail ด้านหลังด้วย
ถูกต้องนะครับ
ducktail ต้องซื้อเพิ่มอีก 20,000 เลยนะ
ครับผม
ตัว ducktail ด้านหลังนะครับ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นกันช่วงท้ายคลิป
ได้ครับผม
แล้วก็ราคาท้ายไลฟ์สดท้ายไลฟ์สดด้วยนะครับรับรองว่าลูกค้าดูจากไลฟ์สดมีโปรเดือดอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
เราขายจากไลฟ์สดไปหลายคันมากเพราะลูกค้าเจอโปรทีเด็ดของเราไปเนี่ยนะครับ
โปรขาดทุนย่อยยับครับ
อะไรเสียหน้า
เสียที่หายไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน
ที่ผ่าน ขายรถเอาหน้านะครับ
ใช่ครับผม
เล่นขายดีนะครับขายครับของถูกราคา
ได้
ของดีราคาถูกอ่ะรวมละ
ถูกต้องครับ
ของดีราคาถูกนะครับ ต้อง AK คาอ่ะเรามาย้ำกันอีกหน่อยพี่ตุ้ย
ครับ
รถเต็นท์เรานะครับ ไม่มี พลิกคว่ำชนหนักตัดต่อน้ำท่วม
ชนหนัก น้ำ ถูกต้องครับ
ตรวจพบเจอเอามาคืนรถที่เราได้เลยนะครับ เรารับคืนนะครับ อันนี้ สบายใจได้นะครับ ดูรถไม่เป็นมาดูที่เราครับ เราจะสอนดูรถให้ด้วยนะครับ เราไม่รถย้อมแนวกอไม่ใด ๆ มาขายนะครับ นี่เรารับผิดชอบเต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับ หายห่วงครับ ซื้อรถกับเต็นท์ใหญ่ อ่ะ พี่ตุ้ยด้านหน้านะครับเป็นไงบ้างครับ
ด้านหน้าเลยครับกระจังหน้านี่สังเกตได้นะครับว่าตัวชุดแต่งเนี่ยจะสีแตกต่างจากอย่างอื่นมากเลย โลโก้ข้างหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ
ช่วยเรื่องระยะชนหน้าตรงให้นะครับผม
เป็นเซ็นเซอร์3มิตินะครับ 360องศา
ใช่ครับ ใช่ 360 องศาก็คือว่าเราเข้าเกียร์ถอยหรือกดปุ่มเซ็นเซอร์เราก็จะเห็นรอบ360องศาเลย
60 องศา เห็นรอบคันเลยนะ
เพราะรถมันใหญ่เนาะเผื่อบางคนตัวเล็กขับดูมิติไม่ได้ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนนะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะพี่ตุ้ยนะเป็น
ใช่ครับผมเครื่องยนต์ตัวใหม่181แรงม้านะครับผม
2.4 181 แรงม้านะครับ
ถูกต้อง ออปชั่นเยอะตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างในนะครับสังเกตข้างหน้าง่ายๆก็คือเซ็นเซอร์รอบคัน
มีความแตกต่างนะ ครับผม
ที่สำคัญคือมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับผม
ตัวนี้นะครับ มีมาให้แล้วนะครับ
ใช่ตัวนี้นะครับผม กระจังหน้านะครับเป็นสีดำสีเทาตัดกับโครเมียมนะครับ
หล่อมาก
ใช่ก็คือว่าจะเป็นอยู่ในชุดแต่ง Elite นั่นเอง
ครับผม
แผนขึ้นไปข้างบนจะเห็นว่าตัวนี้เป็น two-tone นะครับคือขาวหลังคาดำ
ราคาดำนะอันนี้ไม่ได้ไปทำเองนะ
ตัวนี้ two-tone มาจาก ตัวนี้ two-tone มาจากโรงงานเลยนะครับ
มาจากโรงงานนะครับ
ลงในเล่มก็เป็นขาวดำเลยนะครับ
ขาวดำนะครับ
ใช่เพราะตัวนี้ราคาเขาถึงจะเป็น1.47 ล้านใช่เพราะว่าสี
ใช่ เกือบ 1.5 ล้านก็ตกเกือบ1.5 ล้านถ้ารวม ducktail ก็1.5 ล้านแล้วอ่ะ
ถูกต้องครับ
ล้อก็จะเป็นสีดำนะครับ ล้อตัวนี้ของเขาจะเป็นดำตัดขาวตัวรถสีขาวหล่อเลย
ใช่ครับผม
ก็คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วพี่ตุ้ย
ได้ครับผม
จบเลย
ถือว่า ครบเครื่องแล้วคันนี้ทั้งแม็กทั้งอะไร
จบเลยแต่งมาจากศูนย์เลย
เดี๋ยวตากล้องแพนไปรอบๆคันเลยครับจะได้ไล่ไป
ครับผม เดินตามผมมาครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ
ครับผม
กดเปิดปิดได้นะ ครับ
Keyless Smart Entry นะครับเอามือล้วงก็เปิดได้เลย
มีตัวบันไดมาให้แล้วนะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เรียกอย่างว่าเป็น blind spot นะครับก็คือตัว
ตัวนี้นะครับตัวนี้ blind spot
เอาไว้มองจุดมุมอับนั่นเอง
บางทีการขับขี่บางทีมันมีจุดมุมอับที่
ใช่ มีมอไซค์มาอยู่ข้างล้อหลังเราก็ไม่เห็นแล้วใช่ครับผม
จะรู้กัน ใช่ ถ้ากระจกธรรมดาอาจจะมองไม่เห็นครับตัวนี้
ถูกต้องครับ
ให้มาครบแล้ว
ใช่
ตัวนี้แต่งนี้มานิดหน่อยครับตัวปิดฝาครอบน้ำมัน ครับผม
ครับผม นี่ครับ ducktail อย่างที่พูดกันไว้ตอนแรก
นี่เลย ducktail โคตรหล่อบอกเลยครับ
ตามศัพท์ ducktail หรือว่าที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าสปอยเลอร์หลังนั่นเองนะครับผม
ครับผม สปอยเลอร์หลังตัวนี้นะครับตอนนี้ซื้อเพิ่มมานะลูกค้าซื้อมาประมาณ
ใช่ ถูกต้องครับ
20,000 นะครับตัวนี้ ก็เข้าเลยสีดำตัดสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะบอกนะตัว Elite หรือว่าจะเลือก Elite ก็ได้นะครับภาษาบ้านเรา
ใช่ครับ
ก็ Edition
ต้องครับ
Pajero Sport
อ่า
GT Premium นะต้องย้ำนะครับว่าเป็น GT Premium นะครับ ราคาจะพิเศษก็คือตัวออกใหม่จะแพงเป็นพิเศษนะครับแต่อยู่กับเต็นท์เราไม่แพงเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับ จะแพงกว่าตัว GT ปกติแน่นอน
เดี๋ยวราคาต้องร้องมาว้าวแน่เดี๋ยวพร้อมโปรโมชั่นด้วย
โอ้ย ปี 2019 อย่างนี้ต้องล้านกว่าอยู่แหละ
มาดูด้านหลังนิดนึงมาด้านหลังละ
ครับผม ตัวนี้นะครับก็คือเป็นรถ PPV อเนกประสงค์7ที่นั่งสามารถพับเบาะลงได้นั่นเองนะครับ
มาดูห้องเก็บสัมภาระ 7 ที่นั่งนะครับ ไม่ได้ใช้ก็พับไป ครับ
เ
เอาเดี๋ยวผมต้องลืมดึง โอเค ผมทำให้ดูนะครับ ว่าการเก็บของได้สบายสบาย
ก็รอภายใน นี่นะครับผมพับราบเรียบ
อันนี้ยังไม่พอนะพี่ตุ้ย
ครับ
เบาะตอนสองก็พับได้ด้วยนะ
ใช่พับลงไปเนี่ยเอาฟูกปูนอนไปออกแคมป์ได้สบายเลยครับ
ครับผม พี่ตุ้ยพับให้ดูหน่อยปะ
ได้ครับผม
ไหนๆก็ เผื่อคนที่ยังไม่ทราบนะครับจะได้รู้ว่ามันเก็บไปเยอะแค่ไหน ฟึบฟึบ
นี่ครับสามารถพับนี่ขึ้นแล้วพับลงมาอีก
ง่ายๆนะครับ เนี่ย ซื้อของนะมันแทนรถกระบะได้เลยนะพี่ตุ้ย
ใช่ครับผมที่สำคัญคือท่านใดแบบค้าขายออนไลน์ส่งของที
ครับผม ซื้อของอ่ะ
40-50 กล่องนี้หน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวเปียกฝนด้วย
ไม่เปียกด้วยไม่เปียกไม่ตากแดดใส่เข้าไปได้เลยอ่ะวันไหนอยากขึ้นดอยไปกับครอบครัว
เอาฟูกปูไปเลยครับ
ไปกับพ่อแม่ครอบครัวไปได้หลายๆคนเลยครับ7ที่นั่งสบายๆเลยครับ
ได้ครับผมเอาไหนไป
ก็รถอเนกประสงค์ของจริงนะครับ
กับเพื่อนก็ปูผ้าเล่นไพ่ได้เลยครับ4 คน
<laughs> นอนก็ได้แคมปิ้งนอนเลยก็ได้ครับ เปิดมานอนเลย อ่ะรถอเนกประสงค์นะครับ
ถูกต้องครับผม
อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้ครับด้านหลังห้องเก็บสัมภาระเต็มๆครับผมเดี๋ยวจะไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู ภายในกันต่อแล้วกันนะครับ ใช่ครับ
ย้ำให้หน่อยนะครับว่าเป็นรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับคันนี้ รถเชียงใหม่มือเดียวไมล์น้อยนะครับเดี๋ยวไปพี่ตุ้ยไปดูเลขไมล์หน่อย
ถูก อุ๊ย ลื่น นี่นะครับผมเลขไมล์ของคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ 73,000 นะครับ กับรถร่วม 4 ปีตกปีละไม่ถึง 20,000 นะครับผม
รถเชียงใหม่มือเดียวนะผมย้ำนะ
ใช่ รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ
เชียงใหม่มือเดียวนะครับเป็นรถเพื่อนพ่อผมเองนะครับคันนี้
ไหนๆมาหน้าคอนโซลแล้ว ดูตรงกลางได้เลยนะครับ จอมิดนะครับ แสดงสถานะจะเป็นจอ LED นั่นเอง ส่วนวัดรอบกับเลขไมล์ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟเรืองแสงจากข้างหลัง
เต็นท์เราไม่แท้นะครับนี่ขอแซงนิดหนึ่งไม่แท้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีข่าวการกอไม้เยอะครับมีการคืนลงคืนรถกันแต่ของเรารับประกันนะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับยิ่งคันนี้เป็นรถของคนรู้จักเป็นเพื่อนของเพื่อนพ่อเองพี่ตุ้ย
ถอยมา ได้เลยครับผม ครับผม
คันนี้เป็นรถเพื่อนพ่อนะครับไม่ได้มีกอครับเช็คได้เลยนะครับ
ก็นี่นะครับจะมี Tiptronic หรือ Sportronic หลังพวงมาลัยนั่นเอง ไว้บวกลบเกียร์ในการขับโหมด manual เราบอกก่อนครับเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 8 speed แล้วนะ
โอเค
แล้วก็multifunction ที่พวงมาลัย 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็น cruise control ฝั่งหนึ่งก็เป็นควบคุมจอกลางนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวแถมมาให้ด้วยก็คือจะเป็นตัวเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่ช่วยเหลือด้านความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับนั่นเอง ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัวระยะเบรก ตัว traction control และตัวเข้าโค้ง ฝั่งซ้ายนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็เปิดปิด traction control ได้ แล้วก็มีระบบช่วยชนเปิดปิดได้ แล้วก็มีระบบลงทางชันด้วยนะครับ เห็นตรงนี้นะครับ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้อ่ะต่อกันที่ จอกลางตัวนี้เป็นจอ Navigator นะครับ เป็น map Air Digital ใช่
อ๋อถือว่าให้มาเต็มเลยนะครับ
ให้มาเต็มเลยครับผมนี่อย่างที่บอกครับระบบเกียร์
ครับผม
8 speed ตัวนี้ สามารถบวกลบได้
อ่าฮะเล่นเป็นหมวดเมนวลได้นะ
จากหลังพวงมาลัยนี่เลย ใช่เล่น manual ได้เลยนะครับเนี่ยบวกลบบวกลบได้เลย
ครับผม
แล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญจุดเด่นของ
อ่าฮะ
Elite นะครับ ก็คือว่าเบาะหนังสีน้ำตาล
อ่าฮะ
เป็นเบาะหนังที่ออกแบบมากันการสะท้อนแสงนะครับ ในขณะขับรถเวลากลางวันนั่นเอง
อ่าฮะเขามีเหตุผลของเขานะ
ใช่แล้วก็แผงประตูก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ
ครับผม ครับผม
ทุกอย่างภายในเป็นหนังหมด แล้วเบาะสีสวยมาก
ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่
ใช่
Elite นะครับ
ครับผมและที่สำคัญคือตัวนี้เป็นสีน้ำตาลที่ลดการสะท้อนแสงภายในตัวรถด้วยนะครับผม
นอกจากเขาจะไปเปลี่ยน พี่ตุ้ยตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าสองฝั่งนะ
สองฝั่งครับฝั่งละ6 ทิศทางครับปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้หมดเลย
ครับผม นะฮะ บางรุ่นบางยี่ห้อเขาให้มาตัวเดียวนะอันนี้ให้มาสองตัวเลยนะครับ
ใช่ครับผม ถามว่าคุ้มมากครับ
มาก
ราคา
ราคา
จะเป็นยังไง
เดี๋ยวไป
รถมือหนึ่งราคา 1,570,000 1,470,000บาท
เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นิดนึงครับพี่ตุ้ยเปิดเครื่องยนต์
ได้ครับผม
เดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึงครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเลยก็ได้ครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันครับ ลดความเดิมแล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดิมอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม
อ่ะดูหัวน็อตอ่ะดูนิดนึงก็ได้ครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีการทำสีใด ๆ นะครับ ไล่มาเลยนะครับตากล้องไล่ไปเลย อ่ะครับ mark ของโรงงานยังอยู่นะ ที่สีนี้ครับ ไม่ใช่มีเด็กที่ไหนมาแต้มเล่นนะครับเขาเป็น mark เดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ขยับเลยนะครับ
นี่
ใหม่กิ๊กมาก ไม่70,000โลเอง
เทอร์โบตัวใหม่นะครับที่เพิ่ม
ครับผม
แรงบิดแล้วก็เพิ่มแรงม้าให้รุ่นนี้
ใช่ครับ 181แรงม้ามาเต็มๆเลย
ใช่ครับผม
ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดนะครับ รับลงรับลูก ทางวิบาก
เป็นแรงม้าถือว่าแรงมากเลยนะครับ
มาเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับของเจ้าตัว
ครับผม
Elite ตัวนี้ นี่นะครับเป็น Pajero Sport GT Premium ตัว Elite ชุดแต่ง Elite นะครับ
ใช่ครับ
ปี 2019 ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ รถใหม่แค่ 3 ปีกว่าเอง
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคามาบอกราคาที่เราตั้งนะครับ อยู่ที่ 955,000 บาทนะครับอ่ะเราสรุปราคาแล้ว 955,000 ถูก
995,000หรือเปล่าครับ
55,000 ครับผม
55,000 โอเค
955,000ครับเราตั้งไม่แรงอยู่แล้ว เอาถามภาวะรถเต็นท์เราอ่ะมันถูกอยู่แล้ว
โห ในใจคิดว่าสักล้านหนึ่งแล้วนะ
<laughs> ความจริงมันต้องตั้งเป็นล้านเอาราคาตลาดมันจะอยู่ล้านต้นๆหรือ 900,000 ปลายๆเอาราคาตลาดบอกไปเลยมันจะเนี่ยประมาณ
ครับผม
980,000 990,000อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ผมตั้งก็ถูกแล้ว 955,000 ได้รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ ไม่แท้ไม่70,000 โลเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆเอารถมาคืนได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะดูตอนนี้หรือว่าดูย้อนหลังมานะครับ ผมให้ส่วนลดไป gift voucher 20,000 บาทครับ
Gift voucher 20,000 บาทนี่เอาลดราคาเลยก็ได้ เอาถ้าเกิดว่าท่านใดจัดไฟแนนซ์จะเอาซื้อประกันชั้นหนึ่งก็ได้
เลือกได้เลือกได้ ย้ำนะ gift voucher 20,000 บาทนะครับ ให้แบบรถมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับ ให้ gift voucher แต่ต้องย้ำนะว่าเฉพาะลูกค้าไลฟ์สดที่ดูผ่านมาเท่านั้นนะครับ ก็บอกว่าดูจากไลฟ์สดมาก็ได้รับไปเลย ส่วนลด 20,000 บาท ราคารถก็จะเหลือ
935,000 บาทนะครับผม
935,000 บาท โคตรถูก ต้องบอกว่าโคตรถูกมาก
ใช่ถูกมาก
คุณได้รถปี 2019 นะครับ กับเลขไมล์น้อยๆนะรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ แล้วก่อนปล่อยรถเราก็เข้าศูนย์ให้นะพี่ตุ้ยนะ
ถูกครับ
เข้าศูนย์มิตซูให้ด้วย
หายไป 500,000 กว่าบาท
ใช
รถเพิ่ง 3 ปีหายไป500,000กว่าบาทคุ้มมากนะครับ
่ คุ้มไหมตัวใหม่เขาก็ แตกต่างแค่นิดเดียวนะครับ อาจจะมีที่ตัวกระจังหน้านะพี่ตุ้ยนะเขาจะมีไฟ
ใช่
แต่ตัวหลักๆก็เหมือนกัน
ครับผม
ครับผมแทบไม่ได้ต่างกันเลย
โอ้เงินไปได้เยอะท่านใดที่ซื้อเงินสดนี่ถือว่า save ไปได้เยอะมากเลยนะครับ
ครับผมก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ปี 2019 แท้นะครับ กับราคาเพียงแค่
ได้ครับ
935,000 นะครับอันนี้ลดไปแล้ว หรือว่าถ้าไม่เอาส่วนลดคุณพี่ตุ้ยถ้าจะจัด
ครับผม จัดก็จัดไฟแนนซ์ก็ค่าประกันชั้นหนึ่งก็เอาไปจ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับจะทำให้ได้ดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยเราเริ่มต้นที่
ได้เต็มไหม ก็ได้ครับ
2.89เองนะครับผม
ครับผม
ใช่
ได้ดอกพิเศษด้วยอ่าฮะ
ดอกพิเศษจะขับฟรี90วันหรือว่าจะดอกเบี้ยพิเศษเข้ามาได้ ได้
ปรึกษาเรื่องการซื้อขายกับเราได้นะ
ได้เลยครับผม
ยังไม่ตัดสินใจซื้ออยากสอบถามไว้ก่อนก็ได้นะครับเรายินดีต้องย้ำนะรถใหม่ไมล์น้อยอย่างนี้อยู่ไม่นานหรอกครับไม่เชื่อลองเช็คดูได้เลยนะครับที่เรามาไลฟ์ก็ไปหลายคันแล้วนะครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
ครับผมยังไงก็อย่ารอช้านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า Pajero คันนี้นะครับกับราคา 955,000 พร้อมส่วนลด 20,000 บาท
ครับผม
ครับผมรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะฟรีทุกอย่างนะครับมาถึงก็ เอารถไปได้เลยเอาไปใช้ได้เลยครับผม
ได้ครับผม โอเค
ก็ยังไงฝากเต็นท์รถเราไว้ด้วยนะครับในรถในเครือเรามี300กว่าคันนะครับอยากได้รถรุ่นไหนประเภทไหนรถกระบะรถเก๋งรถสปอร์ตรถอะไรบอกมาได้เลยนะครับเด้งแชทมาได้เลยเราพร้อมบริการให้คำปรึกษาแล้วก็
ได้ครับผม ล่าสุดนี้รถหกล้อเราก็ขายนะครับ
6ล้อก็มีนะครับ มาได้หมดครับรถตรงรถตู้ได้หมดนะครับเด้งแชทเข้ามาเลยได้นะครับยังไงสอบถามเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ